เคยสงสัยไหมว่าทำไมยิ่งทำนายิ่งได้ผลผลิตข้าวน้อยลง เหตุเพราะมีอย่างหนึ่งที่ถูกมองข้าม คือการไม่ปรับระดับผืนนาให้เรียบสม่ำเสมอเท่ากันทั้งแปลง ทำให้ไม่สามารถจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ควบคุมวัชพืชไม่ได้ ต้นข้าวได้ปุ๋ยไม่พอ โตไม่ดี ติดดอกออกรวงน้อย นำมาสู่การได้ผลผลิตข้าวที่ลดลง แต่มีต้นทุนที่สูงมาก แต่หากสนใจและใส่ใจ ยอมเพิ่มเวลาเพิ่มการลงทุนลงแรงอีกสักนิด และหันมาให้ความสำคัญกับการปรับระดับพื้นที่นาให้มีความสม่ำเสมอ ผลที่ได้รับจะตรงกันข้ามเลยทีเดียว เพราะการปรับระดับพื้นที่นาในขั้นตอนการเตรียมดินให้มีความสม่ำเสมอ คือเคล็ดลับสำคัญที่จะช่วยให้ชาวนาสามารถปลูกข้าวประสบผลสำเร็จได้ปริมาณข้าวเพิ่มขึ้น ขณะที่ต้นทุนลดลง เพิ่มผลกำไรมากขึ้น ด้วยการใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า การปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ หรือ Laser Land Leveling ทั้งนี้จากการศึกษาวิจัยของกรมการข้าว ในพื้นที่นาแปลงใหญ่ต้นแบบที่จังหวัดชัยนาทในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ยืนยันถึงประโยชน์ที่ชาวนาจะได้รับจากการปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ ซึ่งชี้ว่าสามารถทำให้จัดการน้ำง่ายขึ้น โดยลดค่าน้ำมันในการสูบน้ำเข้าแปลงนาได้ถึงร้อยละ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ และช่วยลดปัญหาวัชพืชในแปลงนาได้ร้อยละ แปดสิบ อีกทั้งได้ผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าถึงสิบ ที่สำคัญอีกประการไม่จำเป็นต้องปรับพื้นที่ทุกฤดูกาล การปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์สามารถอยู่ได้มากกว่า หก ฤดูปลูก จากประโยชน์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน กรมการข้าวโดยศูนย์วิจัยข้าวฉะเชิงเทราจึงสนับสนุนให้ชาวนาได้ปรับเปลี่ยนแนวคิดใหม่ หันมาให้ความสำคัญกับการปรับพื้นที่ให้มีความเรียบสม่ำเสมอ ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า การปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ การปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์เป็นหนึ่งในการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามาปรับใช้กับการผลิตข้าวของเกษตรกรของกรมการข้าว ภายใต้งานวิจัยด้านการผลิตข้าวด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ หรือ Modern Agriculture Technology นี่คืออีกก้าวการพัฒนาเพื่อยกระดับการทำนาของพี่ๆชาวนา เพื่อให้ได้ผลผลิตข้าวที่เพิ่มขึ้น ได้เงินจากการขายข้าวเพิ่มขึ้น จากเทคโนโลยีการปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์นำไปสู่อนาคตที่ดี มีความมั่นคง และมั่งคั่ง อย่างยั่งยืน ตลอดไป